สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อม ชาแนล คลิปวิดีโอนี้พาพี่น้องมาชมสวนหมากถั่วอยู่ริมโขง อยู่แคมป์ของเนาะพี่น้อง น้ำของลดลงหลายแล้วเด้อพี่น้อง ทางลงก็ชันๆ เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ปลูกได้ประมาณ 2 ทิตย์แล้วพี่น้อง หมากถั่วพุ่ม ปลูกอยู่อันแคมป์ของก็ง่ายแนวหนึ่งพี่น้อง บ่ต้องหดน้ำ บ่ต้องใส่ฝุ่น อันนี้มันเป็นดินน้ำท่วม น้ำคลองขึ้นท่วม ตอนน้ำคลองขึ้นหลายๆ บัดน้ำคลองลดลงก็มาปลูกบักถั่วใส่แบบนี้พี่น้อง ปุ๋ยจิหล่อ ปลูกไปตามป่าไม้ จุ่มน่ะปลูกตามหลัง มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ถือในลงมาอีกพี่น้อง มันยังมีหม่องปลูกอยู่ ดินอยากแห้งเด้อ ปลูกช้าโพด น้ำท่วมบ่เฮิงแต่หญ้ามันบ่ตาย มันก็เลยเกิดมาปนกันแนวนี้พี่น้อง สอง สี่ หก ขุมนี่เอาในลงหลายโพด เกิดทั้งหกต้น น้ำคลองก็ลงหลายแล้วพี่น้อง น้ำคลองลงหลายก็สิมีแต่หิน ตอนหน้าฝนน่ะ มันสิมีแต่อันน้ำคลองขึ้นท่วมเบิดเลยหินแถวนี้ บัดน้ำคลองลดลงก็น้ำไหลแฮงๆ พี่น้อง บางคุ้มก็เกิด บางคุ้มก็บ่เกิด อีกประมาณเดือน เดือนปลายก็สิได้เก็บหมากค่ะพี่น้อง ซุมนี้นะปลูกตามหลัง หาก็ปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งชมบรรยากาศ แม่น้ำโขง แคมโขงเนาะ ถ้าเป็นหน้าแล้งมันก็สิแห้งเบิดเลยพี่น้อง น้ำแถวนี้สิแห้งเบิด แล้วก็สิมีแต่หิน ถ้ำหิน มีแต่หินก้อนใหญ่ๆ สูงๆ เลยพี่น้อง ถ่ายอันต่อแสงแดด มันก็สิบ่แจ้งพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้น แถวนี้มันก็สิเป็นถ้ำ เป็นถ้ำ เป็นหินสูงๆ เลยพี่น้อง แบบประมาณหน้าแล้ง เดือนมีนาเมษา มันสิแห้งเบิดเลยน้ำแถวนี้ มันก็สิมีแต่ถ้ำแต่หินสูงๆ บัดมันแห้งเบิดสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ทางนี้ก็ปลูกอยู่ ปลูกบ่หลายปานใด มันมีแต่หิน ปลูกแล้วมันสิบ่งาม มันหินหลาย บักถั่วอาทิตย์หนึ่ง ปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง อันนี้คือแคมโขงพี่น้อง บ่อนใดที่เป็นดินก็ปลูกอันหมากถั่วใส่ น้ำคลองลดลงมันก็สิมีดินแบบนี้พี่น้อง อันนี้ทางขึ้น ขุยจิหล่อ บ่ได้ถือเสียมมาขุด คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี